แหวนเพชรน้ำร้อยใบเซอร์ GIA ขนาด สามสิบ ตังค์ดูได้ในคลิปนี้นะครับ รีวิวจิวเวลรี่สัปดาห์นี้ครับเป็นสไตล์แหวนเพชรชูกันบ้างนะครับเป็นแหวนเพชรน้ำร้อยใบเซอร์ GIA ขนาด สามสิบ ตังค์ทั้ง หก วงนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นคิวของแหวนเพชรชูนะครับแหวนเพชรชูนะครับใบเซอร์ GIA น้ำร้อยทั้ง หก วงเลยนะครับประเดิมมาที่วงที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับวงนี้นะครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold นะครับ สิบแปด เค White Gold นะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กรัมนะครับ สองจุดศูนย์ กรัม แล้วก็เพชรนะครับอย่างที่เราบอกไปนะครับรอบรอบนี้เป็นเพชรใบเซอร์ GIA น้ำร้อย สาม Excellent ทุกเม็ดนะครับอันนี้นะครับเป็นเพชรใบเซอร์ ดี วี เอส วัน นะครับน้ำร้อย วี เอส วัน สามสิบ ตังค์นะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัต สาม Excellent นะครับ สาม Excellent นะครับเดี๋ยวผมจะให้ใบเซอร์ดูอีกทีนึงนะครับอ่า ring size วงนี้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับลักษณะแหวนเพชรวงนี้นะครับอย่างที่เราเห็นนะครับลักษณะเนี่ยเขาจะปีเขาเรียกว่าเป็นทรงที่คล้ายกับรูปมงกุฎขึ้นมานิดนึงเห็นไหมครับเขาจะมีลักษณะที่ทรงคล้ายกับมงกุฎขึ้นมานิดนึงมีเพชรประดับที่ฐานแบบนี้นะครับอ่ะผมซูมให้เห็นชัดๆนิดนึงมีเพชรประดับที่ฐานตรงนี้นะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับอยู่ที่ทั้งสองด้านเลย เห็นไหมครับปึ๊บ โอเคก็จะมีเพชรประดับที่ฐานแบบนี้นะครับให้มิติของแหวนวงนี้อีกหนึ่งระดับนะครับก็ลักษณะของแหวนวงนี้นะครับคล้ายกับมงกุฎนะครับก็จะมีความสวยงามนะครับเรานำเขาเรียกว่านำลักษณะของมงกุฎนะครับมาดีไซน์ออกแบบให้เป็นลักษณะของแหวนวงนี้นะครับก็จะมีความสวยงามความอ่อนช้อยนะครับแล้วก็มีแต่สิ่งที่เรียกว่าเขาเรียกว่าความหมายดีๆมาสู่ผู้สวมใส่ลักษณะของแหวนมงกุฎแบบนี้นะใช่ไหมครับก็จะนำมาซึ่งเขาเรียกว่าพลังอำนาจนะครับหน้าที่การงานก็จะมีแต่สิ่งดีๆอ่าอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ารอบนี้เป็นเพชรใบเซอร์ GIA ทั้งหมดนะครับรอบวงนี้นะครับเวลาใส่มานะครับเขาก็จะทำให้เพชรหน้าดูใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ เตยนะครับเตยเขาก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกเตยนะครับหกเตยแบบนี้นะครับ ผมปรับให้เห็นชัดขึ้นนิดนึง โอเค เขาจะมีทั้งหมดอยู่ที่หกเตยแบบนี้นะครับเขาจะเป็นเตยแหลมทั้งหกเตยแบบนี้เลยนะครับเป็นลักษณะเตยเขี้ยวทั้งหกเตยแบบนี้นะครับซึ่งให้ความสวยงามนะครับและทำให้แหวนเพชรเม็ดนี้ดูใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ เตยเขาก็จะชูแบบนี้นะครับตัวฐานนะครับก็จะชูกำลังดีนะครับก้านเป็นลักษณะของก้านลูกเข้ามานิดนึงนะครับก็ช่วยให้มีความสวยงามของตัวเรือนได้เป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าตัวกระเป๋าเขาจะขยายนิดนึงทำให้เพชรเม็ดนี้ดูใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูใบเซอร์กันบ้างดีกว่านะครับใบเซอร์นะครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เป็น D Color วี เอส วัน นะครับ สามสิบ Star นะครับ สาม Excellent ครบนะครับ ก็หลอกได้เลยว่ารอบนี้จัดเพชรแต่เม็ดสวยๆนะครับ ไฟดีๆทุกเม็ดนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าทั้ง หก เม็ดนี้นะครับ เป็น Hard and Arrow ทุกเม็ดนะครับ ผมคัดมาให้แล้วอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สบายใจได้เลยว่าซื้อกับเราได้แต่ของสวยงามอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ อ่า วงนี้ วงนี้กลับมาที่ราคาก่อน วงนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครสนใจวงนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งวงนะครับที่สวยงามนะครับมีแต่สิ่งที่ดีๆมาสู่ผู้สวมใส่อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจวงนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ring size ห้าสิบเอ็ด นะครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย สำหรับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ โอเค ไปต่อกันที่วงต่อมากันบ้างนะครับ วงต่อมาเรามาดูแหวนยอดฮิตอีกหนึ่งวงของเรานะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์เก้าเก้า นะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์เก้าเก้า นะครับ ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ กรัมนะครับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ กรัม อ่า อย่างที่ผมบอกไปว่าแหวนทรงยอดนิยมวงนี้นะครับ ก็คือลักษณะของการเป็นหกเตยนะครับ แหวนหกเตยลูกเข้ามานิดนึงแบบนี้นะครับ มองลักษณะของการเป็นเขาเรียกว่าเป็นแหวนเพชรชูที่กำลังสวยงามทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าตรงกระเป๋านะครับ เขาก็จะเป็นงุ้มแบบนี้เข้ามานะครับ ทำให้เพชรเม็ดดูใหญ่ยิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ชูเพชรเม็ดกลางให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นทีเดียวนะครับ เพชรเม็ดกลางนะครับ เพชรเม็ดกลางเป็นเพชรน้ำร้อยนะครับ เพชรน้ำร้อยความสะอาด วี เอส ทู นะครับ ขนาด สามสิบ สตางค์เช่นเดียวกันนะครับ ขนาด สามสิบ สตางค์นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าเวลาเขาเรียกว่าเพชร สามสิบ สตางค์นะครับ เป็นชูเพชรชูเม็ดเดี่ยวแบบนี้เนี่ยเป็นทรงยอดฮิตของสาวๆเลยทีเดียวนะครับ จะใส่เป็นแหวนหมั้นก็ดูโดดเด่นนะครับ ใส่ทุกวันนะครับ ใส่ในวันทำงานก็ดูได้นะครับ อันนี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าเข้าทีเดียวทีเดียวนะครับ ลักษณะวงนี้นะครับ ต่างกับวงตะกี้นิดนึงตรงที่ตรงนั้นนะครับ มีฐานใช่ไหม แต่ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นเดี่ยวๆแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เขาจะไม่มีเพชรที่ฐานแบบนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะอีกวงนึงครับที่มีความเรียบง่ายนะครับ ก้านก็จะเป็นลักษณะลูกเข้ามานิดนึงแบบนี้นะครับ ทำให้แหวนดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ วงนี้ วงนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ สามสองห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เห็นไหมครับว่าประกายไฟของเราระยิบระยับแค่ไหนนะครับ ต้องบอกได้เลยนะครับว่าร้านเรานะครับแต่เพชรไฟดีๆมานะครับ อันนี้หายห่วงได้เลย เพราะผมดูเรื่องของการเจียระไนเรื่องของประกายไฟก่อนการซื้อทุกครั้งนะครับ อ่า เม็ดนี้นะครับ ส สามสิบ ตังค์ ดี วี เอส ทู นะครับ สามสิบ ตังค์เม็ดนี้นะครับ บอกได้เลยว่ารอบนี้มีแต่สิ่งสวยงามนะครับ คัดแต่ใบเซอร์เน้นๆมาให้ลูกค้าของเราทุกๆคนนะครับ ใครที่กำลังจะแต่งงานนะครับ หรือกำลังหามองหาแหวนเพชรชูนะครับ สวยๆแบบหรือว่าแหวนเพชรใบเซอร์สวยๆนะครับ แนะนำล็อตนี้ไปเลยนะครับ รอบนี้สวยทุกวงอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ และวงนี้ สามสิบ ตังค์ ดี วี เอส ทู นะครับ ก็จัดกันไปเลยนะครับ วงนี้นะครับ อ่า ไปกันต่ออีกหนึ่งวง มีสี่มีหกเตย ก็ต้องมีสี่เตยกันบ้างนะครับ ลักษณะของแหวนเพชรชูอีกเรียบง่ายอีกหนึ่งวงนะครับ เป็น อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์เก้าสี่ นะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์เก้าสี่ ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold นะครับ สิบแปด เค White Gold น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้าแปด กรัมนะครับ สองจุดห้าแปด กรัม เพชรนะครับ เพชรอย่างที่เราบอกนะครับ ก็เป็น สามสิบ ตังค์อีกเช่นเดียวกันนะครับ เป็นขนาด สามสิบ สตางค์นะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตนะครับ เป็นเพชรน้ำร้อยนะครับ เป็นเพชรน้ำร้อยนะครับ ความสะอาดก็คือ วี เอส ทู นะครับ อ่า ทำให้เห็นประกายไฟกันระยิบระยับนิดนึง อ่า แหวนไม่ซูมนะครับ เราใส่ให้ดูกันเลยดีกว่า อ่า เห็นประกายระยิบระยับของแหวนเพชรของร้านเราไหมล่ะครับ ต้องบอกได้เลยว่ารับรองนะครับว่าใครได้ไปนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ประกายไฟระยิบระยับอย่างแน่นอนและมากมายเลยทีเดียว อ่า ดี วี เอส ทู นะครับ สาม Excellent เม็ดนี้นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ ring size นะครับ ก็สามารถเพิ่มลดได้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดที่ ring size ใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวดูแลให้ได้นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ สำหรับแหวนเพชรวงนี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นสี่เตยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของความเรียบง่ายนะครับ เป็นแบบมาตรฐานนะครับ เขาก็จะเป็นลักษณะที่ก้านยกขึ้นมานิดนึงนะครับ มีช่องตรงไฟตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็รูเข้ามาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นเพชรสี่เตยแบบนี้นะครับ ให้ความรู้สึกถึงความเรียบง่ายนะครับ สวยหรูใส่ได้ในทุกๆวันเป็นมินิมอลสไตล์อีกหนึ่งวงทีเดียวเลยนะครับ วงนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เรามาดูท้องแหวนนะครับ แบบนี้กันเลยนะครับ บอกได้เลยคำเดียวนะครับว่าสวยงาม ใครต้องการกำลังใช้งานลักษณะของแหวนเพชร สามสิบ ตังค์อยู่นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งวงที่แนะนำนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์เก้าสี่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และใบเซอร์ ใบเซอร์ก็จะเป็นเม็ดนี้นะครับ เป็นเม็ดนี้นะครับ D Color วี เอส ทู นะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตนะครับ เป็น สาม Excellent นะครับ เป็น สาม Excellent Heart and Arrow ครบนะครับ ทั้ง หก วงนี้เลยนะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ไปต่อกันที่วงต่อมากันบ้างดีกว่า วงนี้วงนี้เป็นหนึ่งในวงขายดีของเราอีกหนึ่งวงเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าบางวงเห็นซ้ำนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ซ้ำนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนวงไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่ารหัสใบเซอร์นั้นมันเปลี่ยนไปนะครับ วงต่อมาครับคือ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์เก้าศูนย์ ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold นะครับ สิบแปด เค White Gold น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กรัมนะครับ สองจุดศูนย์ กรัม เพชรนะครับ เพชรเม็ดกลางก่อน เพชรเม็ดกลาง เพราะอันนี้มีบ่าข้าง เพชรเม็ดกลางเป็นเพชรน้ำร้อย วี เอส ทู นะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตนะครับ แล้วก็เพชรเม็ดข้างแบบนี้นะครับ เขาจะประดับเพชรข้างแบบนี้นะครับ ด้านละ สาม เม็ดนะครับ ด้านละ สาม เม็ด รวมเป็น ศูนย์จุดศูนย์หก กะรัตแบบนี้นะครับ เม็ดละ หนึ่ง สตางค์นะครับ ความโดดเด่นของวงนี้นะครับ ก็คือว่าเห็นไหมครับว่าจริงๆอ่ะเพชรเม็ดกลางอ่ะเม็ดเขาเป็นแค่นี้ใช่ไหมครับ แต่ขอบกระเป๋อเขานะครับ เห็นไหมครับว่าผมให้ดูด้านข้างนิดนึง เขามีขอบที่เป็นคลองเผื่อมานิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลามองหน้าแหวนนะครับ เห็นไหมครับว่าเพชรเม็ดดูใหญ่มากขึ้นเหมือน สี่สิบห้าสิบ ตังค์เลยทีเดียวนะครับ แต่จริงๆขนาด สามสิบ ตังค์เท่ากับเม็ดอื่นๆแบบนี้เลยนะครับ แต่เพราะฉะนั้นนะครับ ใครซื้อวงนี้ไปนะครับ ก็จะได้แหวนเพชรที่แบบเพชรดูหน้าใหญ่ดูเต็มขึ้นมาได้เลยชัดเจนแบบนี้ทีเดียวนะครับ ก็จะบอกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์นะครับ ที่เขาเรียกว่าแหวนสมัยนี้ครับเขาจะทำให้ขอบเพชรดูหนาขึ้น ก็ทำให้เพชรดูเม็ดใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่ใครต้องการโชว์เพชรทำให้เพชรดูใหญ่ดูหนา แต่ราคาไม่แพงก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ring size วงนี้นะครับอยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับอ่ะด้านข้างก็จะเป็นช่องไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับเขาก็จะลูบเข้ามานิดนึง แล้วก็ไปที่ฐานด้านฐานแบบนี้นะครับอ่าเวลาสวมแหวนก็จะมาเป็นภาพนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเขาก็จะดูใหญ่ดูเต็มขึ้นมาเยอะมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ เห็นประกาย Heart and Arrow ไหมครับ อันนี้ปิ้งวิ่งนะครับอ่าประกายสวยมากเลยทีเดียว เขาก็จะยกขึ้นมานิดนึง ให้ไฟกำลังสวยกำลังเข้าแหวนแบบนี้นะครับอ่าถอยซูมกันสักนิด สามสิบ สตางค์นะครับ สามสิบ สตางค์ใบเซอร์หน้าตาแบบไหนใบเซอร์หน้าตาแบบนี้ครับ เป็นเม็ดนี้นะครับ เป็นเม็ดนี้ D Color วี เอส ทู นะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตนะครับ ดี วี เอส ทู ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตเป็น สาม Excellent นะครับ สาม Excellent ก็คือ Cutting นะครับ Polish แล้วก็ Symmetry ได้ Excellent ทั้งหมดนะครับ แสดงว่าการเจียระไนนะครับ เป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมนะครับ เราเจอแต่เพชรที่คุณภาพสวยนะครับ ประกายไฟดีนะครับ นอกจากขาวแล้วครับ ประกายไฟต้องดีด้วยนะครับ และวงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ดี วี เอส ทู ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตสำหรับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์เก้าศูนย์ วงนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งวงที่แนะนำนะครับ ใครชอบลักษณะที่แบบว่าเพชรให้ดูหน้าใหญ่ขึ้นแต่ในราคาเบาๆก็จัดวงนี้ไปได้เลยนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ วงนี้อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับใครสนใจวงนี้ติดต่อได้เลยนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ วงต่อมาวงต่อมาเมื่อกี้บอกว่าเขาเรียกว่าเพชรข้างน้อยไปหน่อยขอเพชรข้างยาวๆหน่อยได้ไหมเราจัดวงนี้ให้ได้เลยนะครับวงนี้นะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์หกสี่ นะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์หกสี่ ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold นะครับ สิบแปด เค White Gold น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก กรัมนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดหก กรัม เพชรเม็ดกลาง D Color วี เอส ทู นะครับ D Color วี เอส ทู ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัต ring size วงนี้อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ring size อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ อย่างที่เราบอกนะครับ วงนี้เขาก็จะมีเพชรก้านยาวมาแบบนี้นะครับ เม็ดละหนึ่งสตางค์ครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ ก็เป็นเม็ด สิบสี่ เม็ด ศูนย์จุดหนึ่งสี่ กะรัตนะครับ ใครแล้วชอบลักษณะที่เป็นแบบหกเตย หกเตยแบบนี้นะครับ แน่นหนาทนทานแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีเพชรข้างเต็มๆนะครับ จนถึงครึ่งมือของเรา ครึ่งนิ้วนะครับ ไม่ใช่ครึ่งมือนะครับ อ่า ครึ่งนิ้วของเรานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าแหวนที่แบบว่ามาตรฐานอ่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามาตรฐานสวยมาตรฐาน เป็นลักษณะที่คลาสสิกสมัยนิยมมากเลยทีเดียวนะครับ เขาก็จะแหวนแหวนที่กำลังดีนะครับ วงนี้ไม่ถึงกับยกสูงมากนะครับ เขาก็จะเป็นลักษณะที่เรียบง่ายนะครับ ใส่กันได้ในทุกๆวันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับแหวนเพชรวงนี้ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์หกสี่ ราคานะครับ ราคาวันนี้อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สำหรับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์หกสี่ วงนี้นะครับ ก็ใครชอบแหวนลักษณะที่แบบว่าใส่สวยๆ ใส่ได้ในทุกๆวันด้วยนะครับ วงนี้ก็แนะนำจัดไปได้อีกหนึ่งวงเลยนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์หกสี่ วงนี้นะครับ ประกายระยิบระยับขนาดนี้ก็ต้องจัดวงนี้ไปเลยครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์หกสี่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะ เรามาดูใบเซอร์กันสักนิด ใบเซอร์เขาจะเป็นวงนี้ วงนี้นะครับ ดี วี เอส ทู นะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัตนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ กะรัต สาม Excellent นะครับ สาม Excellent นะครับ ใครสนใจวงนี้ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ วงนี้นะครับ และวงสุดท้าย วงสุดท้ายวงนี้เกือบจะ สามสิบ สตางค์ แต่เป็น ยี่สิบเก้า สตางค์ครับ สำหรับแหวนเพชรวงนี้ครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ห้า ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold สิบแปด เค White Gold นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้าแปด กรัม สองจุดห้าแปด กรัม เพชรนะครับ อย่างที่เราบอกไปตะกี้ครับ เม็ดนี้ยังไม่ถึง สามสิบ นะครับ แต่เป็น ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ ศูนย์จุดสองเก้า กะรัตน้ำร้อย วี เอส วัน นะครับ วี เอส วัน นะครับเม็ดนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณภาพสเปคทุกอย่างนะครับ มันก็เหมือนกับเพชรสามสิบตังค์ดีๆนี่เองนะครับ แต่แต่ว่าน้ำหนักเขาตกไปหนึ่งสตางค์นะครับ เขาก็เลยอยู่ที่ ยี่สิบเก้า สตางค์แบบนี้นะครับอ่าแต่จริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าก็เหมือนเราได้เพชรสามสิบสตางค์แล้วแหละ เพราะว่าคุณภาพทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ ใบเซอร์ก็เหมือนกันเป๊ะๆแบบนี้เลยอ่ะเม็ดนี้ D Color วี เอส วัน นะครับ แต่ราคาเบากว่านะครับ บอกได้เลยครับ แล้วก็เม็ด ดี วี เอส วัน เม็ดนี้ ศูนย์จุดสองเก้า กะรัต ring size วงนี้อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ ซึ่งเพชรวงนี้นะครับ เราจะมีการใช้เพชรด้านข้างเห็นไหมครับ ผมซูมใกล้ครับอีกนิดนึง เขาจะมีขอบข้างๆแบบนี้ตรงนี้นะครับ ที่ฝังอยู่ทั้งหมด สี่ ด้านแบบนี้นะครับ คู่กับเตยรูปหัวใจเม็ดกลางแบบนี้เนี่ยจะทำให้เพชรวงนี้เนี่ยดูเม็ดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ จริงๆเนี่ยเพชรอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีเพชรเนี่ยเม็ดเล็กๆอยู่สี่มุมนะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งเพชรเม็ดเล็กๆนะครับเป็นเม็ดละครึ่งตังแปดเม็ดนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ กะรัต น้ำหนักวงนี้นะครับก็เลยเพชรรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม กะรัตแบบนี้นะครับ และราคานะครับราคาแหวนที่ทำให้ดูหน้าใหญ่แบบนี้นะครับ แต่ราคาอยู่เพียง สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวเรือนครับเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับก้านเขาก็จะลูกเข้านิดนึงนะครับ การลูกเข้านะครับก็จะเป็นมิติของแหวนนะครับ ที่ทำให้แหวนนะดูสวยดูเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมนะครับ ตรงกลางเขาจะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับรูปหัวใจนิดนึงเห็นไหมครับ ตรงกระเป๋าเป็นรูปหัวใจนะครับ และตรงเตยนะครับสี่มุมก็เป็นรูปหัวใจอีกเช่นเดียวกันนะครับ ให้ความหวานให้ความสวยงามนะครับ ใครจะไปเป็นแหวนหมั้นนะครับ ก็ต้องจัดวงนี้ไปเลยนะครับ ความหมายของหัวใจเนี่ยกำลังสวยกำลังน่ารักกำลังดีเลยทีเดียวนะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับแหวนเพชรประกายสวยระยิบระยับวงนี้นะครับ D Color วี เอส วัน ศูนย์จุดสองเก้า กะรัต ใครสนใจวงนี้จัดให้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายวงนี้ใบเซอร์ใบสุดท้ายนะครับ ผมให้ดูชัดๆนิดนึง นี่ผมบอกว่ามันเหมือนกับ สามสิบ สตางค์เพราะว่าอะไรครับ น้ำหนักเขา ยี่สิบเก้า ใช่ไหมครับ ดี วี เอส วัน นะครับ สาม Excellent นะครับ แต่ measurement นะครับ สี่จุดสองหนึ่ง คูณ สี่จุดสองสาม แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องบอกว่าเขาใกล้เคียงกับ สามสิบ สตางค์มากทีเดียวนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่ตกเศษสตางค์นะครับ เขาก็เทียบกับ สามสิบ สตางค์ได้แล้วนะครับ วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครสนใจวงนี้ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ วงนี้นะครับ เพราะจริงๆ อ่ะ เสริมนิดนึง ถ้าเกิดว่ามัน สามสิบ เต็มเนี่ย ราคาจะบวกอีกประมาณ สามถึงสี่พัน บาทสำหรับแหวนเพชรวงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็เลยต้องบอกว่า ยี่สิบเก้า สตางค์นะครับ ก็ทำให้แหวนเพชรวงนี้ราคาดีเพิ่มขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจวงนี้ติดต่อได้เลยนะครับ และก่อนจากกันนะครับ เรามาขอสรุปกันดีกว่านะครับ ว่า หก วงนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ที่เราได้รับชมกันไปแล้วนะครับ อ่า เริ่มจากวงล่างสุดวงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาเทียบกันนะครับ วงนี้นะครับดูเพชรใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ อย่างที่บอกไปว่ากระเป๋าดูใหญ่มากขึ้นขึ้นแบบนี้นะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ จัดไปได้เลย สี่เตยนะครับ สี่เตยมินิมอลเรียบหรูแบบนี้นะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์เก้าสี่ สามหมื่นห้าพัน บาท อ่าหกเตยนะครับหกเตยทรงยอดนิยมกันบ้างนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์ เก้า เก้า สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ยี่สิบเก้า ตังค์นะครับ ขอบเพชรเสริมแบบนี้ให้ดูยิ่งใหญ่มากขึ้นนะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์ หก สี่ นะครับ ก้านเต็มๆแบบนี้เรียบหรูแบบนี้นะครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ และวงสุดท้ายนะครับ อาร์ ดับเบิลยู หนึ่ง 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 นะครับ วงนี้ลักษณะของแหวนมงกุฎนะครับ ให้ดูใหญ่ดูเต็มสวยงามแบบนี้ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นสนใจวงไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ สวยทุกวงนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับแหวนเพชรชูทั้ง หก วงแบบนี้นะครับใบเซอร์ GIA ทุกใบแบบนี้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจวงไหน ก็สามารถติดต่อจับจองเข้ามาได้เลยนะครับ ทางไลน์แอดก็ได้นะครับ ทางโทรศัพท์ก็ได้ แวะมาชมทางร้านนะครับ ร้านอยู่บนถนนมเหสักสีลมนะครับ สามารถทำนัดหมายกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรายังมีสินค้ามากมายในทุกๆ อี พี มาเรื่อยๆในทุกๆสัปดาห์กันแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องนี้กันไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชร วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ